สวัสดีครับผม ก็วันนี้มาเที่ยวทะเลนะครับ บ้านแถวๆบ้านเพนะครับ ผมจังหวัดระยองนะครับ ซึ่ง ทะเลแถวนี้ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ เพราะว่าผู้คน ไม่ค่อยมาท่องเที่ยวครับผม มันก็เลยเป็นธรรมชาติแบบซึ่ง เหมาะสำหรับคนที่ ต้องการความสงบนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับจะ ไปบางแสนนะครับ ซึ่งบางแสนเขาก็มี สวยเป็นพิเศษนะครับ ก็ เครื่องบินนะครับ เสียงจะดังหน่อยครับ เอ้ยไม่ใช่เครื่องบินครับจรวด แล้วเขาน่าจะชม วิวครับ ขับจรวดชมวิวครับ กำลังมาแล้วครับ ไวมากครับ ชมวิวครับน่าจะขับจรวดชมวิวครับผม ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นเกาะเสม็ดนะครับ มองเห็น ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ ซึ่ง อยู่ไกลมากครับผม นู่นจรวดนะครับ เสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะครับ เพราะ เสียงมันดังมาก เพราะเนื่องจากเขาบินต่ำมากครับผม ดูนะครับ ล่อนไปล่อนมาเพื่อชมวิว สวยๆทะเลครับ แล้วก็ เป็นดูนะครับพื้น ทะเลยังเป็นธรรมชาติอยู่ครับผมที่ยัง ออกมาก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ครับผมเสียงเขาจะดังมาก โน่น เขาก็บินชมวิวบินไปบินมา นู่น น่าจะเป็นจรวดใหญ่มากครับ แต่ความเร็วน่าจะ เร็วมาก ดูนะครับเราดู ทะเลกันไปก่อนนะครับ ซึ่งอาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจาก เขาน่าจะซ้อมอะไรสักอย่างหนึ่ง จะมีเสียงดังมากเลย ดูนะครับ โอ้สวยมากครับผม คนนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผมเนื่องจากวันนี้มันเป็นวันเด็กครับ เขาอาจจะพาเด็กไปดู อะไรที่มัน สวยๆหรืออะไรที่ตื่นเต้นนะครับ หรืออาจจะมีโชว์ ก็เหมือนเมื่อกี้เนี่ยครับเขาน่าจะ ขับจรวดโชว์เด็ก ในงานวันเด็กครับผม โอเคครับผมก็ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ